สวัสดีค่ะ กลับมากันอีกแล้วนะคะกับรายการ Annie on Front ค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปทานไอศครีมช็อกโกแลตกันค่ะ เป็นยังไงเราไปติดตามดูเลยค่ะ ค่ะ เริ่มจากนำวิปปิ้งครีมที่แช่ไว้จนเย็นจัดในตู้เย็นนำมาใส่ภาชนะ แล้วใช้ตะกร้อมือ ตีจนวิปปิ้งครีมขึ้นฟูค่ะ ตีจนกระทั่งตัววิปปิ้งครีมขึ้นยอดแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นมาเราก็จะใส่นมข้นลงไปค่ะ แล้วก็ทำการตีคนผสมไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ ทำการคนส่วนผสมของวิปปิ้งครีมและตัวนมข้นให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นนำผงโกโก้จำนวน เจ็ดสิบห้า กรัมเทลงไปผสมนะคะ แล้วก็ทำการคนผสมลงให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ หลังจากเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาของไอศครีมช็อกโกแลตแบบนี้ค่ะ เพื่อนๆที่ชอบอาจจะสามารถใส่ choc chip ลงไปผสมได้นะคะ เพื่อความกรุบกรอบหลังจากที่ไอศครีมเย็นตัวลงนะคะ ส่วนของแอร์นี่ใช้ของช็อกโกแลตที่ผสมคือของ ตัวนี้เข้มข้นมาก แล้วก็เวลาผสมกับช็อกโกแลตแล้วทำให้เนื้อช็อกโกแลตอร่อยค่ะ โอเคค่ะทำการผสมหลังจากนั้นมาก็รอไปใส่ภาชนะเพื่อเข้าตู้เย็นได้เลยค่ะ ไอศครีมเราเตรียมภาชนะไว้เรียบร้อยแล้วสำหรับใส่ภาชนะลงไป แล้วนำไปเก็บในช่องฟรีซจำนวนประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงเพื่อรอให้ตัวไอศครีมแข็งตัวนะคะและค่ะเพื่อนๆนี่คือไอศครีมช็อกโกแลตนะคะของมาดามอองฟรองค่ะมาดาม Annie อองฟรองนะคะ แล้วทำการปาดช็อกโกแลตให้มันเรียบร้อยนิดนึงนะคะ ให้มันดูเกลี่ยให้มันเท่ากัน เพื่อจะได้ทำการปิดฝาแล้วก็นำไปเก็บไว้ในช่องฟรีซจำนวน สี่ถึงห้า ชั่วโมง แล้วกลับมาดูตอนที่ไอศครีมแข็งตัวจะเป็นยังไงติดตามชมกันนะคะ ค่ะปิดฝาแล้วนะคะ ไอศครีมอันนี้ <laughs> ซื้อมาก่อนหน้านี้มีตัวภาชนะเรียบร้อยแล้ว แล้วทำการใส่ภาชนะเดิมลงไปนำไปเข้าตู้เย็นค่ะ อีกห้าชั่วโมงแล้วเจอกันค่ะ อ่าเปิดมาดูไอศครีมที่เราแช่ทิ้งไว้ประมาณสี่ชั่วโมง ผ่านไปแล้วสี่ชั่วโมง ไอศครีมจะได้แบบนี้ค่ะ อืม อย่างนี้ก็ต้องใส่ถ้วยแล้วสิคะ อืม ว่าแล้วก็หิวต้องไปใส่ถ้วยซะแล้ว เสร็จเรียบร้อยค่ะ ลากาเดอช็อกโกแลตไอศครีมของมาดาม Annie ว้า หิวแล้วสิคะ มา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 ทานกันเลยค่ะ ไปเลย allez.